ส่งท้ายปีเก่า 2567 ต้อนรับปีใหม่ 2568 จิ้นปู้ขอแบ่งปัน 10 ความสำเร็จที่สำคัญในปี 2567 ที่สร้างโอกาสและผลักดันเยาวชนไทยสู่อนาคตที่ดียิ่งขึ้น ร่วมก่อตั้งสหพันธ์การศึกษาเส้นทางสายไหมจีนไทย จัดการแข่งขันจิ้นปู้คัพครั้งที่ 6 จัด Jinbu Study in China Expo 2024 กิจกรรมแนะแนวเรียนต่อจีน จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาเรียนต่อจีนปี 67 รับส่งนักเรียนโครงการเรียนต่อจีนปี 2567 ร่วมแนะแนวศึกษาต่อประเทศจีนที่สยามพารากอนและไบเทค จัดโครงการศึกษาดูงานครูภาษาจีน ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน ร่วมจัดโครงการ PIM Jinbu Study and Visit Program ให้กับนักศึกษาจีน จัดอบรมครูภาษาจีนร่วมกับสอสกระทรวงศึกษาธิการ อบรมเจ้าหน้าที่สอบมาตรฐานการสอนภาษาจีน